สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ตัวหญ้าเทียมนะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือหญ้าที่เราไปสรรหามานะครับ จะเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าหญ้าเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างที่เราไปหามาเนี่ย เราเจออะไรบ้างนะครับที่จะเอามาให้เพื่อนๆเนาะนะครับอย่างแรกนะครับที่เห็นเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ไม่มีซ้ำกันเลยนะครับอันนี้ประเภทแรกคือหญ้าเทียมสำหรับสนามฟุตบอลนะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับแบบนี้เป็นหญ้าเทียมสำหรับจัดสวนที่เราจะพูดถึงกันนะครับ หญ้าเทียมจัดสวนเนี่ยอันดับแรกนะครับก็ต้องดูเรื่องของความหนาของตัวหญ้านะครับให้เห็นภาพเลยดีกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ความหนาอยู่ที่3เซน นะครับตัวนี้อยู่ที่3เซนครึ่งเห็นไหมฮะ เนี่ยครับความสูงของใบหญ้าก็จะต่างกัน อย่างชัดเจนนะครับผม อันนี้อันดับแรกนะครับถามว่ามีความหนาเท่าไหร่บ้างก็มีความหนาตั้งแต่1เซนแต่1เซนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเป็นจัดสวนเนาะจะเป็น เอาไปใช้สำหรับงานอีเวนต์ซะส่วนใหญ่งานอีเวนต์ก็อย่างเช่นปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรพวกนี้นะครับปูแบบวันหนึ่งปู2วัน3วัน อย่างที่2ผมหาเปรียบเทียบกันเลย โอเค เมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะว่าตัวเนี้ยคือ3เซนตัวนี้ก็3เซนเหมือนกัน อย่างที่2ดูเรื่องของความแน่นครับเห็นไหมฮะ3เซนเท่ากัน แต่ความแน่นต่างกัน นะครับถ้าเอาใบต่อใบเนี่ยครับมาเทียบกันเนี่ยมันจะเห็นว่าใกล้เคียงกันมากเลยแต่ถ้าดูเป็นชิ้นนะครับเนี่ย มันจะเห็นเลยว่า ความหนามันต่างกันนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะหนากว่าแล้วก็นุ่มกว่านะครับอย่างที่3นะครับ อย่างที่3คิดว่าหลายๆคนไม่รู้นะครับตัวหญ้าเทียมเนี่ยนะครับมันมีเชฟของใบหญ้าด้วย นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะสังเกตว่ามันตั้งดีมากนะครับผมให้ ดูใกล้ๆเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้คือเชฟของตัวหญ้าเวลากดลงไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเด้งคืนตัวมาแบบนี้กดปุ๊บมันก็จะเด้งคืนตัวมาแบบนี้นะครับอันนี้คือเชฟของตัวหญ้าแล้วก็ความหนาของตัวหญ้าที่ช่วยทำให้หญ้ามันเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้เราจะนำเข้ามาขายในล็อตต่อไปนะครับล็อตต่อไปนี่จะได้เจอ2รุ่นนี้ นะครับผมอันนี้คือทางโรงงานเขาเสนอมานะครับจบราคาอะไรกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคือเราไม่ใช่ว่าเราเอาของดีมาขายอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ผมเอาของดีราคาถูกให้เพื่อนๆด้วยเนาะ ก็เห็นแล้ว เห็นอยู่ว่าของบริษัทอะไรนะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมฮะ ใบหญ้ากดลงไปปุ๊บ นะครับ อันนี้คือไม่ได้ใบหญ้าไม่มีเชฟนะครับก็จะสังเกตว่าเขาก็จะรักษาทรงได้ไม่ค่อยดีเท่ารุ่นเมื่อกี้นี้นะครับแล้วเวลากดลงไปเนี่ยนะครับ มันก็คืนตัวได้ไม่ดีเท่าตัวเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ดีดเลยนะครับเทียบกันอีกทีหนึ่ง นะครับ เนี่ยเอามาวางเทียบกันนี้น่าจะเห็นแล้ว เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็นะ อันนี้คือเรื่องของเชฟของใบหญ้า วิธีที่จะดูนะครับเพื่อนๆเอากล้องนะครับเปิดคูณ3นะครับถ้าเป็นซัมซุงเนี่ยคูณ3แล้วส่องไปจะเห็นเลยนะครับ เชฟของใบหญ้านี่สามารถทักไลน์เข้ามาถามได้เนาะเพราะผมสามารถถ่ายให้ดูได้ อย่างที่4นะครับ มันจะมีรุ่นที่ เงากับไม่เงา นะครับ ถ้า อันเนี้ยอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับสมมุติถ้าหน้างานแดดส่องเข้ามาเต็มๆเลยแล้วเราดันใช้หญ้าตัวที่แบบเนี่ยครับเงาๆเงี้ยนะครับ แล้วปูนะครับ กลับด้านกันเห็นไหมครับผมให้ดูใกล้ๆดีกว่า เนี่ยนะครับ เห็นความเงาไหมครับสมมุติเราปูกลับด้านกันเห็นไหมครับก็จะไม่มีความเงาเลย แต่ถ้าหันอีกด้านหนึ่ง นะครับจะมีความเงา ในขณะที่หญ้าบางรุ่นนะครับก็ เงาน้อย นะครับ เห็นไหมอันนี้ไม่มีเงานะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ไม่มีความเงา อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความเงานะครับก็เป็นคุณภาพเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกเนาะใครชอบตัวนี้เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะครับผมดูไว้นะครับ ที่จะนำเข้ามานะครับอันนี้นี่ให้ ทีมงานเราถ่ายรูปแล้วนะครับวันนี้ทีมงานก็คือผมเองนะครับ <laughs> นี่นะครับ สองรุ่นนี้ นะครับอันนี้คือหยิบมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมีหลายรุ่นมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างนี้เราก็ไม่ได้นำเข้ามาขายนะ เนี่ยเห็นไหมครับ อันเนี้ยหนึ่งเลยเงาด้วยเห็นไหม แล้วก็ตัวหญ้ามันก็ แบบขนอย่างเงี้ยอันนี้ผมถือว่าแบบ คุณภาพมันเอาไปใช้แล้วผมว่าเพื่อนไม่น่าประทับใจเนาะแล้วก็ที่ทำคลิปไปล่าสุดว่ามันทนอะแบบหญ้าตัวสั้นๆแบบเนี้ย3 เซนที่ผมบอกมันทนเนาะแต่ตัวเนี้ยไม่ทนนะครับวิธีการทดสอบนะครับเอาเนี่ยครับมาทำขยี้ขยี้ครับข้างหลังเนี่ยมันจะหลุดหมดเลยไอ้ที่เคลือบอยู่ดำๆเนี่ยมันหลุดหมดเลยแล้วเห็นเป็นนี่ผมไม่อยากขยี้แรงนะขี้เกียจเก็บทำความสะอาดนะครับ เนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับเพราะว่าเนี่ยแผ่นหญ้ามันก็จะมี backing นะครับ สีเขียวสีดำตรงนี้ไม่ค่อยต่างนะครับถึงบางบริษัทอาจจะบอกว่า backing เนี่ย สีดำมันดูดความร้อนมากกว่าแต่จริงๆเราปูอย่างนี้ถูกไหมฮะผมก็ว่ามันไม่ได้โจมตีนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันไม่รู้สึกจริงๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ยกเว้นอะไรรู้ไหม เราใช้ไปแล้วใบหญ้ามันหลุดอะครับแล้วสุดท้ายไปเจอ backing สีดำอย่างเงี้ยเนาะ แต่อันนี้คุณภาพดีนะตัวนี้คุณภาพดีอุ้ยตัวนี้เมื่อก่อนนี่โห ตอนผมขายแรกๆนี่ตัวนี้ขายดีมากนะครับอันนี้เนี่ยเคยนำเข้ามาขาย แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วตัวนี้ก็ทนนะตัวนี้ทนมาก ตัวนี้ก็3เซนนะครับหรือ 2.5 เซน นะครับพอดีมันไม่มี label แล้วตัวนี้อยู่ที่ 2.5 เซน นะครับ โอ้คิดถึงอันนี้ตัวแรกๆเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลย ตอนนั้นเนี่ย นี่นะครับให้ดูแพ็คมันโอ้โหมันแข็งมากแข็งแรงทนทานมากเนี่ย อันนี้ผมกล้าขยี้ นะครับเพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่หลุด เนี่ยกล้าขยี้ เห็นไหมมันไม่หลุด เนี่ยไม่หลุดเลยนะครับแต่อีกตัวหนึ่งนี่คือผมรู้ว่ามันหลุดนะ <laughs> ก็เลยไม่เอานะครับ อันนี้เป็นหญ้าสำหรับจัดสวนนะครับก็จะมีอันนี้4อย่างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมสรุปให้ส่วนท้ายทีนึงเนาะ เนี่ยอันเนี้ย เราถามว่าเราต้องเลือกไหมเราก็ต้องเลือกนะครับอยู่กับหน้างานสมมติอย่างเช่นปูในห้องอย่างเงี้ย ปูในห้องปูได้นะปู indoor ก็ได้นะครับต้องการให้เปลี่ยน feeling ผมเคยเจอออฟฟิศแล้วถามวิธีทำความสะอาดนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นใส่รองเท้าเดินเข้าไปได้เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นดูอย่างเดียวแต่ข้อเสียคือถ้ามีอะไร ที่มีความชื้นหยดลงไปก็คือน้ำเนี่ยแหละน้ำกาแฟหรืออะไรเงี้ยครับหยดลงไปข้างล่างเนี่ยมันทำความสะอาดยากแต่สมมติถ้าเป็นกระเบื้องอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เราไม่ได้ซีเรียสอย่างในออฟฟิศอย่างเงี้ย เราเอาหญ้าเทียมปูไปเลยนะครับเบื่อเบื่อกระเบื้องปูหญ้าเทียมทั้งพื้นที่เลยก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ เอาตัวที่มันรุ่นที่มันแน่นๆเลยนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ผมยกตัวอย่าง อันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับบอกวิธีการดูเฉยๆว่ามันมีแบบไหนบ้างเห็นไหมครับตัวนี้ ดูความหนา คำว่าความหนานะครับผมเทียบให้ดู อะไรหนาอะไรบางคือยังไง เห็นไหมครับ ตัวไหนหนาตัวไหนบาง นะครับเนี่ยนี่คือความหนานะครับทั้งที่ ตัวนี้ก็คือ4เซนนะครับตัวนี้3เซนนะครับแต่ตัวนี้ทนนะตัวนี้ทนแต่ผมไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าเรามีตัวที่ดีกว่านะครับตัวนี้ข้อดีคือเขาไม่เงาด้วยนะ สังเกตไหมครับเขาไม่เงาด้วยไม่เงาแบบ เงาแบบ เลื่อมๆอ่ะนะครับเงาแบบ ความเงามันทำให้หญ้าดูปลอมนะครับคือมันปลอมแหละนะครับแต่เราพยายามทำให้มันจริงไง เหมือนของจริงนะครับ ในเรื่องของสีนะครับ โอเค ในเรื่องของสีนะครับอย่างเช่นตัวนี้รุ่นเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันเป๊ะๆเลยความหนาเดียวกันสเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับ everything นี่คือเหมือนกันนะครับแต่สีคืออย่างนี้ครับ มันจะมีฝอยข้างในเนี่ยนะฮะ ที่ไม่เหมือนกันอันนี้สีออกน้ำตาลถูกไหมฮะ อันนี้เขียวล้วน นะครับตัวเนี้ยไม่มีผลเรื่องความทนทานไม่มีผลเรื่องคุณภาพ นะครับ แต่ให้เวลาเราเลือกนะครับมันมีผลเหมือนกันอย่างเช่น บ้านเนี้ยถ้าเป็นบ้านที่แบบแนวโมเดิร์นจ๋าเลยนะ ก็ เลือกเขียวล้วนเนี่ยก็โอเคเพราะมันไม่ต้องไปตัดเนาะแต่ถ้าเป็นแนวแบบ ดูอบอุ่นอบอุ่นนะครับก็ใช้สีน้ำตาลก็โอเคนะครับ หรือบ้านแบบบ้านไทยๆอะไรเงี้ยแล้วสีน้ำตาลมันก็จะดูเหมือนหญ้าจริงมากกว่านะครับผม แล้วก็อันนี้คือประเภทของหญ้านะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องหญ้าเทียมสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ให้ดูว่าหญ้าเนี่ยมีแบบไหนนะครับ นี่วันนี้ก็เอามาให้ดูเนาะหลายตัวเลยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ พวกนี้เราคัดมาขายเราก็มาถึงก็มาดูอย่างตัวเนี้ยหญ้าแบบมีแกน แต่ล้มเลยดูดิแล้วก็เงา สวยนะตัวนี้ก็สวยเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยเลย นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะคุณภาพ backing ดีเลยแล้วก็มีความแน่นด้วยแต่ว่าใบหญ้าหลักของเขาเนี่ยมันมีความเงาก็เลยตัดออกตัวนี้ก็เกือบเอามาเข้ามาขายเพราะว่าเรื่องความทนทานตัวนี้ทนมากทนมากๆเลยแต่มันมีตัวที่เราเลือกมาทนเท่ากันนะครับแล้วใบมันตั้งดีกว่า ส่วนแคมป์นะครับหรือฝอยข้างในเนี่ย ก็โอเคนะเหมือนตัวนั้นคล้ายๆกันแต่พอตัวใบตัวหลักนะครับมันเป็นใบที่ใบใหญ่ พอใบใหญ่มันล้มเนี่ยมันพาแคมป์ที่ทำให้มันตั้งขึ้นมาเนี่ยล้มไปด้วยนะครับ ก็เลยแบนราบอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็มีความเงาเนี่ยเห็นเลยว่าเงานะขี้เกียจลุกแล้วนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็เช่นกันนี่คล้ายๆกันเลย ตัวนี้รุ่น Apple นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันอันเนี้ยรุ่นนี้กับรุ่นนี้ นะครับใช้ใบหญ้าใบหลักเหมือนกันแต่ทุกอย่างแคมข้างในเนี่ยต่างกันนะครับ ทำให้เนี่ยตัวเนี้ยไอตัวใบตัวนี้เห็นไหมฮะว่ามันทำให้พาให้หญ้าสองตัวเนี้ย ถูกคัดออกไปเลย นะครับ เนี่ยทั้งที่สองตัวนี้ก็ทนนะ packing นี่ทนมากนะครับตัวเนี้ย backing นี่คือทนมาก นะไม่รู้จะให้ดูในกล้องได้ยังไง นะครับผมอย่างตัวเนี้ยเขาส่งมาให้ผมเนี่ย ไม่รู้ส่งมาทำไมก็คือคัดออกแต่เชื่อไหมครับเขาส่งมาให้ผมหมดเลยนะเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าที่เนี่ยจะขายได้ที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะขายได้แบบไหนนะครับหญ้าเทียมเราก็นำเข้าทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าที่ผลิตในประเทศไทยก็ลุ้นให้เขาผลิตสู้ต่างประเทศได้อยู่นะครับเราจะได้ ขายของคนไทยบ้างนะครับอยากขายของคนไทยอยู่แล้วครับไม่ได้อยากนำเข้ามาขายแล้วครับ จะได้ช่วยกันเนาะอันนี้ก็4 เซน อันนี้รุ่นนี้ผมนำเข้ามาขายอยู่นะฮะตัวเนี้ยแต่ไม่ได้ขาย4 เซนนะครับขายตัว3 เซนอุ้ยโทษที ใช่ครับขาย3 เซน เราหาตัวอย่างเลยดีกว่า โอเค ตัวนี้เราขายแต่ว่าไม่ได้ขาย4เซนขาย3เซน นะครับกับ3เซนครึ่งนะครับผม ที่เอาไปทำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยนั่นคือ3เซนครึ่งกับ3เซน ความหนาแน่นก็เท่านี้คือ4เซนทำไมไม่มาขายคือ4เซนมันล้มง่ายกว่า3เซน3เซนครึ่งนี่ยังก้ำกึ่งนะแต่4เซนนี่ผมคัดออกเลยเพราะว่าไม่กล้าขายว่าเดี๋ยวมันจะล้มไงฮะ มันจะล้มราบเลยแล้วมันจะดูไม่สวยเพราะว่าเวลาเราปูหญ้าเทียมแล้วเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ เราจะต้องมีการใช้งาน พื้นที่บริเวณนั้นอะอย่างบ่อยแล้วก็หนักหน่วงแค่พอปูปุ๊บเนี่ยคือ ผมเคยเจอเนาะเวลาปูเสร็จเนี่ยลูกของลูกค้าเนี่ยก็มาวิ่งเล่นในสนามแล้วนะครับเลยแบบยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ครับปกติบริเวณนั้นอะไม่เคยใช้เลยนะครับป่ารกเลยพอปูหญ้าเทียมมีการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น3เซนครึ่งกับ4เซนนะครับมันความสวยมันไม่ต่างกันเลยแต่ความนุ่มอ่ะผมบอกเลยว่าต่างอันนี้นุ่มกว่าเยอะเลยครึ่งเซนนี่มันเป็นอีกครึ่งเซนที่มันทำให้ความนุ่มมันรู้สึกเยอะมากสำหรับใช้มือเนาะต้องบอกว่ามันนุ่มจริงๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีความสุขมันจะ happy กับความนุ่มได้ไม่กี่วันไงแล้วมันก็ล้มพอล้มปุ๊บ ก็อาจจะไม่นุ่มแล้วและอย่างที่สองคือความชื้นรดต้นไม้รดน้ำต้นไม้ฝนตกก็มันจะแห้งมันเป็นเหมือนฟองน้ำเลยอะตัวเนี้ยนะ แต่เดี๋ยวเอามาขายนะครับคือ ที่เราต้องเลือกเพราะว่างบประมาณเรามีจำกัดนะครับถ้าเราผมเลือกมาทุกตัว เอามาสต็อกหมดเนี่ยน่าจะไม่มีตังค์นะตังค์น่าจะไม่พอนะครับเวลาสั่งมาที่ต้องจ่ายเป็นเงินสดนะครับอ๋อพอดีครับ รุ่นนี้คือรุ่นเดียวมาขายอันนี้คือตัวอย่างนะครับตอนนี้เขาคัดมานี่ตอนแรกบอกว่าไม่ได้มีนะครับมีพอดีตัวนี้คือรุ่น 3 เซนนะครับอันนี้ก็แน่นแล้วเนี่ยถ้าถามเอาความนุ่มอันนี้ก็นุ่มแล้วนะนี่คือ3เซนนะยังไม่ใช่3เซนครึ่งด้วยเนี่ย3เซน30มิล นะครับอันนี้ที่ขายอยู่ นี่เลยรุ่นนี้เลยอันนี้เขาส่งมา ใบหญ้าดูมี shape มีนุ่มแล้วก็ packing เนี่ยจริงๆก็แข็งแรงนะแต่ยังแข็งแรงสู้รุ่นที่ เราบอกว่าที่เราทำคลิปไปคนบอกว่าอุ๊ยตัวนี้ไม่น่าแพงทำไมขายแพงจังเลยตัวบางๆขายเท่าตัวหนาๆเลยนั่นแหละครับเป็นเหตุผลเพราะว่า เราเนี่ยอัดทุกอย่างเข้าไปใน backing ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างคือล็อกจากข้างล่างกันแน่นเลยนะครับเพื่อเอาไว้ ลดการเขาเรียกว่าลดความสึกหรอจากการใช้งานหนักอย่างเช่นการวิ่งเล่นบนสนามหญ้าเทียมวิ่งเล่นแบบไม่ใช่เล่นไม่ใช่เดินเล่นวิ่งเล่นธรรมดาวิ่งแบบเล่นกีฬาเลย หรือสัตว์เลี้ยงวิ่งตะกุยอะไรพวกนี้ครับนะฮะ ถามว่าตัว พวกนี้เราทำไมไม่อัดเข้าไปพวกนี้มันเพียงพอแล้วครับเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะแล้วยิ่งขนยาวเนี่ย เวลาเขาตะกุยเนี่ยต่อให้ packing ไม่พังไอ้ขนมันก็ติดเล็บน้องหมามันเป็นปัญหาเยอะ แล้วเวลาสัตว์เลี้ยงฉี่ลงไปในหญ้าเนี่ยที่มีความหนาเนี่ย มันก็แห้งช้าอีกนะครับมันเป็นปัญหาหลายอย่างอันนี้เรา วิจัยวิเคราะห์แล้วก็ เจอกับตัวมาแล้วก็คือมีประสบการณ์มาแล้วนะครับก็เลยเลือกตัวนั้นมามันเหมือนจะดีแต่ลูกค้าใช้แล้วแป๊บเดียวมีกลิ่นตลอดลองคิดดูดิโอ้โหเพื่อนบ้านด่าตาย นะฮะ เนี่ยเยอะมากเลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็เอามาขาย ตัวนี้รุ่นเดียวกัน แต่ต่างกันคนละสีเนี่ยมาพร้อมกันตัวอย่างก็ยังวางคู่กันอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็3เซนเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ย2ตัวเนี้ยนะฮะ เนี่ยเหมือนกันหมดเลย packing ข้างหลังเหมือนกันหมดนะครับ เรามาดูแล้วเฮ้ยตัวนี้แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับแต่กว่าจะได้ราคามานี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าโรงงานเขาก็ต้องการขายแพงเนาะเราก็ต้องการซื้อถูกๆนะครับ นี่ โอเค เนี่ยนี่ก็3เซนเหมือนกันคือเราจะให้ความสำคัญกับ3เซนเพราะว่ามันเป็นความนุ่มที่ โอเคลูกค้าสัมผัสได้อย่างนี้อันนี้ก็ดูปลอมนะครับอันนี้ก็ดูปลอมเลย สีมันจะมีสีเขียวแบบ เขียวแบบเขียวปิดเลยนะครับพอปูมาแล้วมันหมองเลยบ้านลูกค้าหมองเลยอะ ถ้าจะไปปูแล้วทำแบบ สตูดิโอหนังผีอย่างเงี้ย เดอะช่องอะไรรายการเดอะช็อคอะไรเงี้ยเอาตัวนี้นะได้แต่ไม่มีสต็อกนะครับ <laughs> นะตัวนี้ก็เหมือนกันเลยตัดออกอันนี้นี่2ตัวนี้ตัดออกมันจะมาขาย ตัวนี้ งงๆเหมือนกัน งงงมึนๆมันเป็น3เซนครึ่งนะฮะ เอาง่ายๆดูแล้วไม่สวยจับวางเลยตัวนี้ นะครับ แล้วก็ backing นี่ครับผมให้ดู backing ที่บอกว่าเอามาขยี้แล้วไม่ดีนะครับ นี่เลย เห็นไหมฮะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นตะข่ายแทบจะพังแล้วอันเนี้ย เห็นไหมฮะผมรู้เลยว่าผมไม่ได้มาขายไหม มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราไม่เอามาขายอะนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยตัวเนี้ยผมอย่างเงี้ยไม่ชอบแต่ยังไม่เคยติดตั้งเหมือนกันนะ แค่เห็นก็ไม่กล้าสั่งนำเข้ามาแล้วบางตัวนะ เอามาลูกค้าก็ไม่ชอบหรอกครับใช้แป๊บเดียวเนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้นะใช้แป๊บเดียวเนี่ยเหลือแต่ backing สีดำเลยนะครับตัวหญ้าหายหมดนะครับ ตัวนี้ก็ โอเคตัวนี้เหมือนกับตัวนู้นที่ผมบอกไม่เอามาขายเนาะใบหญ้าที่มัน เลื่อมๆแต่ตัวนี้4เซนก็เหตุผลเดียวกันใบหญ้าหลัก เราไม่ชอบนะครับเนี่ยแค่นี้ก็นอนแล้วอะ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ไม่ได้มาขายหรอกรู้เลย แต่น่าสนใจเพราะนุ่มมากในบรรดาหญ้าทั้งหมดเนี่ยตัวนี้คือนุ่มมาก นะครับถ้าเอาใช้ภายในอ่ะมันก็คงจะเหมาะนะฮะแต่ว่าการที่เราสั่งหญ้าเข้ามาใช้ภายในน้อยมากสัก 5% เองนะครับส่วนใหญ่ใช้กลางแจ้งหมดนะฮะ ก็เลยไม่ได้มาขายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เอามาขายเหมือนกันนะครับดูดิดูหญ้าแบบบางเชียบ บางขนาดไหน ให้เพื่อนๆดู แล้วก็ เอาความทนทานโอเคครับตัวนี้โอเคแต่บางเกินนะครับ เนี่ยบางเกิน บางแบบบางเฉียบในหญ้าเนี่ย <laughs> นึกว่าเสื่อนึกว่าสาดนะครับ เนี่ยบางเฉียบเลยนะครับ ถามว่าโอเคไหมอันเนี้ย ความสูงโอ้โห25 เซน25 เซนคือ2 เซนครึ่งหนาได้แค่เนี้ย คืออย่างที่บอกครับถ้าเป็นเกรดเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง ไม่พอนะดูดิ เนี่ย ปิดชื่อบริษัทไว้แต่ลูกค้าเห็นแล้วแหละไม่เป็นไรไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะผมอะ เนี่ยเห็น backing แล้วอะข้างในอะนี่2 เซนครึ่งนะนี่ ผมเอาผมอยากเอาตลับเมตรมาวัดมากเลยอะเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย เห็น backing แล้วนะไม่ต้องคุยเลยนะครับเห็นแล้วเนี่ย เนี่ยที่ผมเคาะอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยอันนี้เห็นแล้วนะครับ ขนาดบริษัทที่ขายหญ้าอย่างบริษัทเรานะครับ จะโดนหลอกเหมือนกันนะนี่ <laughs> นะครับแล้วก็ มีหญ้าพวกที่เป็นสีนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งสั่งเข้ามานะครับมีสีขาว นะฮะแต่ยังไม่ถึงไทยนะครับ สั่งสีขาวเข้ามาเผื่อแบบ ใช้ปูในฟิตเนสเอามาตัดกับหญ้าสี แบบนี้นะครับเนี่ยแต่ความสูง3 เซนนะครับผม แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะอันนี้คือหญ้า เป็นหญ้าสำหรับสนามกอล์ฟคล้ายๆสนามกอล์ฟนะครับนี่ สนามกอล์ฟเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนี้ครับให้ดูใกล้ๆ นี่ครับเป็นกรีนพัตต์กอล์ฟนะครับแต่เอามาใช้ได้นะเอามาใช้ตามบ้านได้นะครับ เนี่ยเอามาปูตามบ้านได้เลยนะครับทนด้วยตัวนี้ทนมาก แต่แพงนะแพงมากนะเห็นอย่างนี้นี่แพงกว่าตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยแพงกว่ากันเกือบเท่าตัวนะครับ เนี่ยตัวนี้แพงกว่านะครับ อันนี้แพงกว่าตัวนี้เท่าตัว อันนี้มันดูเหมือนหญ้าจริงใช่ไหมแต่อันนี้มันก็เป็นหญ้าเหมือนหญ้าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมครับสนามฟุตบอลกับสนามกอล์ฟเนี่ยพวกกีฬาเนี่ยแพงหมด ตัวนี้ไม่ใช่หญ้าพัดกอล์ฟนะครับแต่เอาไปใช้ มันไม่แน่นเท่านี้เนาะ ถ้าหญ้าพัดกอล์ฟมันจะแน่นแบบแน่นเปรี้ยเลยนะฮะแต่อันนี้มันจะได้เรื่องของสีเนาะ มีสีสันนะครับ ก็เอาไป adapt กับหน้างานได้นะครับผมนี่ก็เป็น ตัวหญ้าของเรานี่ก็อีกกองหนึ่งนะนี่ฮะเดี๋ยวผมรื้อก่อนมีอะไรน่าสนใจมาคุยเพื่อนๆฟังหรือเปล่า นะครับอุ้ยตัวนี้คุ้นๆนะเนี่ยเคยสั่งมา ใช่ไหมผมเปิดดูข้างหลังก่อนใช่ อันนี้คือล็อตแรกๆที่สั่งมานะครับก็ จะบางนิดนึงนะครับแต่ ทนนะตัวนี้ทน บางเบาแล้วก็ทน แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยถูกแบบถูกเลยนะครับแต่สีสวยนะ ให้ดูแต่ตอนนี้ก็ไม่สั่งมาแล้วนะครับเลิกสั่งมาแล้ว แล้วก็ใบหญ้าค่อนข้างนิ่มนะครับตัวนี้ แต่ว่าคืนตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยสีสวยอยู่นะ ครับดูดิผมจับก็แบบมันกองแข็งอยู่นะตัวนี้แต่มันทนในการใช้งานจริงคือโรงงานเนี่ย คือเนี่ยเห็นอยู่ว่ามันมีหลายโรงงานถูกไหมแต่สินค้าจากโรงงานเนี้ยผลิตอะไรมาก็ทน ทนมากทนน้อยแค่นั้นแหละแต่ทุกตัวนี้คือทนแบบลูกค้า เกินที่ลูกค้าคาดหวังมาแล้วนะครับสำหรับโรงงาน หนึ่งนะฮะ แต่อันนี้เรามาเปรียบเทียบกันเนาะเราก็จะไม่ดิสเครดิตเพราะว่าทุกคนนี้ก็เอาหญ้ามาให้เราขายนะ ส่งมาให้เราเลือก เนี่ย อันนี้เราก็ไม่ได้เลือกนะ อันนี้ก็ดูเขียวแบบเขียวปลอมอย่างเงี้ยเนี่ย ให้ดู นะครับวันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเลยนะแล้วก็เงาด้วย นะครับเห็นความเงาไหมครับ เนี่ย ดูความเงา แต่ถ้าความเงาเนี่ยมันก็แก้ปัญหาได้เนาะที่ผมบอกปูให้ดีนะครับ พูดถึงเรื่องความเงาอ่ะนิดหนึ่งเวลาหญ้าเงาเนี่ย เวลาดูจะสวยเนี่ยมันจะสวยอยู่3ด้านด้านหน้า ด้านข้างซ้ายขวา ด้านที่ไม่สวยนี่คือด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปปูเนี่ยเราก็ต้องดูอ๋อสมมติอันนี้เป็นกำแพงนะครับหน้าบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้มันข้างบ้านอันนี้หันไปอย่างเงี้ยเรื่องความเงาก็จบเลยไม่เป็นปัญหา นะครับแต่ถ้าคนปูไม่เป็นไปปูอย่างนี้ ทางนี้มองไม่สวยทางนี้มองสวยทางนี้มองสวยแต่ข้างนี้มันหลังบ้านถูกไหมฮะเนี่ยหรือถ้าแย่กว่านั้นคือปูมั่วๆซั่วๆมาเลยนะครับ เจอเยอะเหมือนกันนะอันนี้คือกลายเป็นว่าหน้าบ้านมองเข้ามาไม่สวย นะครับ เนี่ยมันกลายเป็นเงาเลยนะครับเป็นแบบนี้เลย อ่ะ โอเคนะครับผม เรียบร้อย เหนื่อยเลยวันนี้นะครับพยายามเอาเรื่องราวเกี่ยวกับหญ้าเทียมจัดสวนมาให้เพื่อนๆดูว่า มันเยอะครับถึงบอกว่าเราคัดสรรให้ลูกค้ามาแล้วนะครับเราเลือกมาแล้วนะครับก่อนที่จะเอาไปลูกค้าเลือกเนี่ยเราเลือกมาให้ลูกค้าแล้ว เนี่ยตัวโอ้โหตัวนี้ก็แน่นเลยนะครับแต่ดูสีตัวเนี้ย สีเหมือนหญ้าเก่าอันนี้คือเหมือนหญ้าตายอ่ะแบบสีออกน้ำตาลแห้งๆเลยนะ ก็ไม่แน่นะแบบเนี้ย ทำไปเล่นไปนะครับแบบเนี้ยเวลาเอาไปปูเนี่ยถ้า สถาปนิกออกแบบดีๆนะครับสวยนะ แต่ต้องให้สวยต้องให้บ้านอะไรทุกอย่างรับด้วยนะครับซึ่งมันยากเดี๋ยวนี้ก็ ในโครงการหมู่บ้านเนี้ยก็จะเป็นแนวโมเดิร์นแนวหรูหราถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เราเลือกเนี่ยก็คือเข้าดีที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้บางท่านชอบนะ แต่ไม่กล้านำมาขายกลัวขายไม่ออก ไม่แน่นะครับในอนาคตเดี๋ยวถ้ามีตังค์เยอะๆอีกหน่อยเดี๋ยวอาจจะ เอารุ่นที่แปลกๆใหม่ๆนำเข้ามาขายด้วยนี่ตอนนี้ ล่าสุดก็นำเข้าหญ้าเทียมคุณภาพดีนะครับแต่มันดูราคาแพงด้วยขายแพงด้วยแต่มันดูเหมือนไม่แพงนะครับต้องทำคลิปชี้แจงกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเควันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับหญ้าเทียมจัดสวนก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้ ขอบคุณที่ท่านที่รับชมนะครับคลิปค่อนข้างยาวแต่คิดว่าทุกคนแฮปปี้ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้แน่นอนหวังว่าจะเลือกหญ้าเทียมรุ่นที่ เหมาะกับสวนของท่านนะครับผมใช้คำว่าเหมาะสมเนาะมันถึงจะสวยนะครับหญ้าเทียม มันเป็นส่วนประกอบนะครับ เลือกตามความชอบมันต้องเหมือนสถาปนิกครับออกแบบมาปุ๊บลงตัวนะครับมันก็สวยแต่ถ้า เลือกรุ่นที่ คุณภาพดีแต่ไม่เหมาะมันก็อาจจะไม่สวยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ มีอะไรก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับเรายินดีให้บริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับผม ลากันไปก่อนนะครับ แล้วใครมีอะไรก็ติดต่อกันมาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ